สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวมานิดา บุนาค วันนี้จะมาอ่านข่าวเรื่อง ความพร้อมประเทศไทยรับผลกระทบ หากวิกฤตรัสเซีย ยูเครนต้องยืดเยื้อออกไป เพราะถึงแม้ประเทศไทยจะไม่ประกาศโผงผางว่าเลือกข้างรัสเซียหรือข้างยูเครน จุดยืนของรัฐบาลไทยคือขอให้ทุกฝ่ายใช้แนวทางสันติวิธี ยุติความรุนแรงเพื่อยับยั้งความขัดแย้งไม่ให้บานปลาย เพราะถ้าวิกฤตรัสเซียยูเครนบานปลายจะเกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย 3 เด้งซ้อนกัน เด้งที่ 1 เราต้องส่งออกสินค้าไทยไปตลาดรัสเซีย เด้งที่ 2 ไทยต้องนำเข้าน้ำมันก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย เมื่อรัสเซียถูกปิดล้อม ส่งออกน้ำมันและก๊าซไม่ได้ ประเทศไทยต้องซื้อน้ำมันและก๊าซแพงหูฉี่อย่างแน่นอน วิกฤตราคาพลังงานจะดันราคาสินค้าให้ขึ้นราคา กระทบต่อค่าครองชีพประชาชนอย่างจัง รัฐบาลลุงตู่ต้องวิ่งกู้เงินไปอุ้มราคาน้ำมันและอุดหนุนค่าครองชีพประชาชนก้อนโต เด้งที่ 3 นักท่องเที่ยวรัสเซียเป็นลูกค้ารายสำคัญของไทย นับตั้งแต่ไทยเปิดประตูรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ มีสหายชาวรัสเซียเดินทางเข้าประเทศไทยแล้วกว่า 57,000 คน ช่วงที่ 2 เดือนล่าสุดมีนักท่องเที่ยวรัสเซียเหยียบแผ่นดินไทยแล้วกว่า 20,000 คน ตั้งเป้าหมายปีนี้จะมีชาวรัสเซียหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยไม่ต่ำกว่า 500,000 คนถึง 700,000 คน แต่ผลกระทบมาตรการบอยคอตรัสเซียทุกช่องทางปิดน่านฟ้าห้ามเครื่องบินรัสเซียผ่านดินแดน จะส่งผลให้กองทัพนักท่องเที่ยวรัสเซียต้องยกเลิกการเดินทางมาเที่ยวบ้านเรา ธุรกิจท่องเที่ยวไทยเพิ่งจะเริ่มฟื้นตัวต้องมาเจอวิกฤตรัสเซียยูเครนพุ่งกระแทกอีกขบวน รายได้จากนักท่องเที่ยวจะขาดไปอีกก้อนโต ก็วันนี้ก็นำเสนอข่าวในประเทศเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ